ที่หาดใหญ่นะคะก็พบการทุจริตอาหารกลางวันนะคะของผู้บริหารโรงเรียนชื่อดังในหาดใหญ่และพวกค่ะตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบได้ร่วมกันในการจับกุมผู้อำนวยการและคณะผู้บริหารโรงเรียนชื่อดังในอำเภอหาดใหญ่หลังพบทุจริตค่าอาหารกลางวันเด็กนักเรียนและยักยอกเงินอุดหนุนโครงการเรียนฟรีเสียหายรวมกว่า 2 ล้านบาทค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2566 นายสุกรี แวมูซอ ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัด songkhla ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับนายพิพัฒน์ นางอุบล นางอัญชลี และนางธิรนันท์ซึ่งเป็นบุคลากรระดับบริหารของโรงเรียนชื่อดังในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ว่าได้ร่วมกันทุจริตเงินค่าอาหารกลางวันของโรงเรียนและมีการยื่นคำร้องขอรับเงินอุดหนุนโครงการเรียนฟรี 15 ปีในส่วนของค่าอุปกรณ์การเรียนและค่าเครื่องแบบนักเรียนจากสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัด songkhla แต่ไม่นำเงินมามอบให้กับผู้ปกครอง
แล้วก็ได้มีการทุจริตโดยการนำใบสำคัญรับเงินต่างๆนะคะให้กับครูประจำชั้นเพื่อนำไปให้ผู้ปกครองลงลายมือชื่อโดยยังไม่มีการกรอกข้อความใดๆในใบอุดหนุนการศึกษาและขอเก็บสำเนาบัตรประชาชนผู้ปกครองไว้เป็นหลักฐานเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินอุดหนุนและให้ครูปลอมเอกสารใบเสร็จรับเงินซึ่งเอกสารดังกล่าวทางโรงเรียนนะคะต้องเสนอหลักฐานการใช้จ่ายเงินอุดหนุนต่อคณะกรรมการบริหารโรงเรียนเป็นเหตุให้ผู้ปกครองนะคะเสียสิทธิ์ในการรับเงินอุดหนุนดังกล่าวรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,226,910 บาท
โดยในส่วนของเงินอุดหนุนโครงการอาหารกลางวันนะคะมีการว่าจ้างให้ลูกจ้างเซ็นชื่อลอยไว้ในเอกสารใบสำคัญแทนโดยไม่มีการระบุข้อความและจำนวนเงินจากนั้นมีการกรอกข้อความจำนวนเงินเกินไปจากที่จ่ายให้แก่ลูกจ้างจริงเป็นเหตุให้นักเรียนได้รับคุณค่าทางโภชนาการไม่เพียงพอรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 968,286 บาทรวมความเสียหายที่เกิดขึ้น 2,195,196 บาท เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดจนนำมาสู่การแจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้ต้องหาทั้ง 4 รายสอบปากคำเบื้องต้นนะคะผู้ต้องหาทุกรายยังให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาค่ะ